ก็ตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ด แล้วนะฮะ ในส่วนของ Virtual Commissioning นะครับ คราวนี้ให้เรา close ไปเนาะ close ไปนะครับ ที่ต้องไม่ลืมก็คือให้เราทำการ end modeling นะ end modeling เพื่อที่จะจะได้ลบในเรื่องของการทำไว้ในในครั้งที่แล้วนะ ก็เราก็ไปที่ end modeling เนาะ แล้วก็อาจจะ test อีกทีหนึ่งฮะว่าที่เราทำไปมันเรียบร้อยดีไหมนะ ก็จะมีตำแหน่ง Open ตำแหน่ง Close นะฮะ Home Open Close นะ เพื่อที่จะเช็คนะครับ หรือเราจะทำการ join job นะครับ ดูในแต่ละตำแหน่งของเราที่เราทำไว้เนาะ เราสามารถที่จะทำการ join job ได้นะครับ เพื่อเช็คว่างานที่เราทำมันเรียบร้อยดีไหมนะ ก็บางทีก็อาจจะลืมจุดหมุนไปเนาะ ก็ใส่ให้ครบนะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ครับ เสร็จแล้วเราก็รีเซ็ตเนาะ ก็อย่าลืมที่จะทำการ end modeling นะครับ เพราะว่าถ้าว่าไม่ไม่ไม่ end มันก็จะไม่ไม่ลบค่าต่างๆที่เราทำไว้เนาะคลิปนี้นะเดี๋ยวก็ให้ตามติดตามต่อไปในคลิปถัดๆไปนะครับ